สามวิธีที่ทำให้ไขมันขึ้นมาน้อยหรือช้าที่สุดในขณะที่เรากำลังปั้นก้นค่ะ และใช่ค่ะ บอกกันตรงๆเลยว่าถ้าเราปั้นก้นแล้วแบบมีการคุมอาหารแบบ cal surplus เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยยังไงยังไงนะคะ ก็มีสัดส่วนไขมันเพิ่มขึ้นมาอยู่ดี คือเราไปห้ามมันไม่ได้ คือยังไงมันก็เพิ่มขึ้นมา แต่ว่ามันจะเพิ่มมากเพิ่มน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะ ว่าจะคุมแบบมีคุณภาพได้มากน้อยแค่ไหน วิธีแรกนะคะ weight training ให้เข้มข้นนะ มีการปรับแบบ progressive overload นะคะ กับ weight โปรแกรม weight ของเราไม่ใช่ว่าเล่นน้อยลง เล่นเท่าเดิมตลอดนะคะ ใส่ความหนักไปเลย สอง ค่อยๆ ปรับเพิ่มอาหาร ใจเย็นๆ บางคนเนี่ย โอ้โหซัดกินเยอะเลย พอรู้ว่า อุ๊ย กินเยอะแล้วก้นใหญ่ขึ้น แล้วก็แบบโอ้โห กินซัดกินแหลก โอ้โห พังนะคะ ให้ค่อยๆ ปรับทีละนิด รวมถึงมีการกินโปรตีนที่ถึงและเหมาะสมด้วยนะ และ สาม cardio อยากให้ cardio ร่วมด้วยนะคะอาจะเป็นแบบไหนก็ได้ แนะนำเอาเป็นแบบที่เราชอบและสะดวก เพราะมันจะได้ทำได้นานและสม่ำเสมอ แนะนำว่าออยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วค่ะ